สังเกตให้ดีเจอแบงค์ร้อยแบบนี้ห้ามเอาไปใช้โดยเด็ดขาดผมรับซื้อใบละหนึ่งหมื่นบาทใครมีเอามาขายผมได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทครับสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่ธีรพลวงเลิศครับสวัสดีพี่สถาพรครับสวัสดีพี่สมหวังครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบห้านี่นี่นี่มีมาให้พี่ๆดูมีมาให้พี่ๆดูครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่เราใช้เพื่อนๆเชื่อไหมพี่ๆเชื่อไหมครับบางใบมีมูลค่าใบละหมื่นบางใบครับมีมูลค่าใบละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ไม่ใช่ทุกใบนะครับเพราะธนบัตรที่ผมเอามาให้พี่ๆดูเป็นธนบัตรที่หายากนะไม่ได้พบเจอได้ทั่วไปนะครับถึงจะมีราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับเคยมีเคยใช้เคยเห็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้ครับรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ สวัสดีทุกท่านครับพี่ๆท่านใดครับเคยมีเคยใช้เคยเห็นเกี่ยวกับธนบัตรรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันนะสวัสดีพี่มานะครับสวัสดีพี่โอครับสวัสดีพี่ไพยนต์ครับสวัสดีพี่วิมลครับสวัสดีพี่สุรพลครับสวัสดีพี่สมหวังนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครที่เคยใช้เคยมีเคยเห็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะพี่ๆจ๋าอย่าลืมนะครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามแบบนี้ครับบอกเพื่อนๆเลยนะผมยินดีรับซื้อราคาตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับนี่ดูนะครับพวกถ้วยชามพวกนี้ครับ นี่ถ้วยชามพวกนี้ใครมีนะฮะเอามาขายผมได้เลยใครมีของพวกนี้นะครับเอามาขายผมได้เลยยินดีรับซื้อในราคายุติธรรมแน่นอนนะฮะของพวกนี้มีค่ามากกว่าที่ท่านคิดนะครับราคาตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับนี่ฮะดูครับเดี๋ยวมีหลากหลายเลยมีหลากหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่อย่างนี้สมบูรณ์ใบละเป็นหมื่นนะอย่างนี้ถ้าเป็นสมบูรณ์ใบละเป็นหมื่นนะครับใครมีนะฮะเอามาขายได้กาน้ำชาครับ กาน้ำชาเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับเอามาขายผมผมรับซื้อเอามาขายผมผมยินดีรับซื้อครับกาน้ำชาหนึ่งใบสตาร์ทที่หลักหมื่นนะแต่ต้องสมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์เหลือหลักพันไม่กี่พันนะฮะมาครับกาน้ำชาครับเครื่องลายครามครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคราม blue and white ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะใบหนึ่งหลายๆหมื่นนะแบบนี้นะครับเป็นบาทน้ำมนต์นะถ้าสมบูรณ์ผมรับซื้อหนึ่งแสนนะครับถ้าสภาพสมบูรณ์ย้ำนะผมรับซื้อใบละหนึ่งแสนบาทครับใครมีของพวกนี้แบบที่ผมกำลังเอามาโชว์เนี่ยสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ครับไม่ว่าจะเป็นของเก่านะเครื่องเงินนะครับเครื่องกระเบื้องนะครับใครมีบ้านใดครับมีเครื่องเงินครับไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดเงินนะฮะ กระเป๋าเงินแบบนี้นะครับบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนี่ของพวกนี้เอามาขายผมได้ใครมีเครื่องเงินนะครับเครื่องเงินถมด้วยทองเป็นแบบไหนนี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้ครับบอกเลยนะครับผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีของพวกนี้นะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอฮะแล้วส่งรูปมาประเมินราคาครับอันนี้เป็นถังน้ำชาใบหนึ่งบอกนะถ้าเป็นงานเก่าใบละเป็นแสนนะครับถ้าเป็นงานเก่าผมรับซื้อใบละเป็นแสนนะครับอย่านำไปขายร้านทองอย่านำไปขายโรงรับจำนำโดยเด็ดขาดครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอ่าเดี๋ยวให้ดูขัน ขันแบบนี้ผมก็รับซื้อนะเนี่ยขันพานแบบนี้ครับใครมีนะฮะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้ขันพานแบบนี้ครับสภาพสมบูรณ์หลายหมื่นนะสภาพสมบูรณ์หลายหมื่นนะครับนี่ฮะนี่ใครมีนะฮะ add ไลน์เข้ามาได้ add ไลน์ ไอ ดี ของท่านเข้ามาได้ครับส่งรูปมาประเมินราคานี่แบบนี้ขายได้แบบนี้ขายได้ชิ้นหนึ่งหลายตังค์ครับนี่เอามาขายผมนี่ยินดีรับซื้อให้ราคาทุกท่านที่ยุติธรรมแน่นอนสวัสดีพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านครับสวัสดีพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านอย่าลืมนะใครมีของพวกนี้นะครับนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับมาครับมาครับ สักครู่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนครับบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับมีแล้วอยากจะแบ่งครับไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่ครับ บอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับเช่ายินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอฮะใครมีของเก่าของมีค่า add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้ครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยกว่าท่านครับมาคนละไลค์คนละแชร์ครับระหว่างรอเพื่อนๆครับระหว่างรอเพื่อนๆผมมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับนี่เมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งเอาเหรียญบาทอันนี้มาขายนำเหรียญบาทชุดนี้มาขายครับเหรียญแค่ไม่กี่เหรียญนะอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับเหรียญจากเหรียญแค่ไม่กี่เหรียญนะครับพี่เขารับเงินไปเนี่ยเยอะเลยนะรับเงินไปเป็นพันเลยครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าครับ มานี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าครับเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีเหรียญแบบนี้ต้องดูอย่าเพิ่งใช้ครับอย่าเพิ่งนำไปใช้โดยเด็ดขาดครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครมีเหรียญบาทแบบนี้นี่เหรียญบาทที่เราใช้แบบนี้ครับดูฮะนี่แค่ไม่กี่เหรียญรับเงินเป็นพันแค่ไม่กี่เหรียญครับรับเงินเป็นพันครับมาเรามาดูกันครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่โปตาครับพี่เหรียญทองคำที่ระลึกเท่าไหร่คะเหรียญอะไรเอ่ยนะครับดูนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่ามันมีสองแบบดูนะใครมีเหรียญหนึ่งบาทดูตรงนี้ครับจุดแรกอันดับแรกดูที่ปีก่อนดูให้เป็นปีตามนี้ครับคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าดูตามนี้ก่อนนะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าใครมีปีนี้ขั้นต่ำขายได้แล้วหนึ่งเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟังให้ดีครับขั้นต่ำขายได้แล้วคือหนึ่งเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ครับแต่ครับมันจะมีวิธีดูมากกว่านี้อีกเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีสองบล็อกคือแบบบล็อกแบบช่อฟ้าสั้นแล้วก็แบบช่อฟ้ายาวครับดูนะครับวิธีแยกช่อฟ้านะเพราะบางทีบางคนได้เหรียญบาทมาเนี่ยเจอปีสองเก้าแล้วเอาไปขายอันละร้อยห้าสิบนะแต่ถ้าเกิดใครเจอช่อฟ้ายาวแล้วสภาพสวยนะครับผมรับซื้อนะหนึ่งเหรียญเนี่ยรับซื้อเลยห้าร้อยบาทหนึ่งเหรียญครับหนึ่งบาทปีสองเก้ารับซื้อหนึ่งเหรียญห้าร้อยบาทครับสวัสดีพี่ประกาศสิทธิ์หาเรือนสีครับสวัสดีครับพี่ชายดูนะครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าดูที่ตรงนี้ฮะดูที่ปีดูให้เป็นปีสองเก้าดูที่ช่อฟ้าครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะถ้าดูที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยฝั่งนี้มันจะมีแค่สองขีดดูนะครับช่อฟ้าของพระปางนะอันนี้จะมีสามขีดนะอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่สองครับช่อฟ้าตรงนี้ฮะช่อฟ้าใบละกาอันนี้ฝั่งนี้จะยาวฝั่งนี้จะสั้นเห็นไหมเปรียบเทียบให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมวางเดี๋ยวผมวางคู่กันแบบนี้ให้ดูเหรียญบนช่อฟ้าสั้นครับเหรียญล่างช่อฟ้ายาว มีใครเห็นบ้างมีใครเห็นช่อฟ้าบ้างครับช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ มีใครเห็นช่อฟ้าบ้างครับมีใครเห็นช่อฟ้ายาวกับช่อฟ้าสั้นรบกวนพิมพ์คำว่าช่อฟ้าให้ผมหน่อยครับรบกวนพิมพ์เลขสองเก้าก็ได้รบกวนพิมพ์เลขสองเก้าแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับใครเห็นช่อฟ้ายาวใครเห็นช่อฟ้าสั้นรบกวนพิมพ์สองเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับหนึ่งบาทแลกตังค์เป็นพันหนึ่งบาทแลกเงินได้เป็นพันครับดูวิธีดูวิธีสังเกตดูแค่ตรงนี้เองดูแค่ช่อฟ้าครับดูที่ปีต้องเป็นปีอะไรครับต้องเป็นปีสองเก้าแล้วก็ช่อฟ้ายาวกับช่อฟ้าสั้นดูนะครับช่อฟ้ายาวแพงมากนะช่อฟ้ายาวแพงมากใครที่รู้แล้วครับว่าเหรียญรุ่นนี้ดูยังไงรบกวนพิมพ์เลขสองเก้าให้ผมเลยครับ รบกวนพิมพ์เลขสองเก้าให้ผมเลยครับมาพี่มิตรพิมพ์มาแล้วขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่มิตรครับรายการต่อไปครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับย้ำอยู่เป็นประจำที่ต้องย้ำเพราะว่าอะไรมีหลายท่านนำเหรียญแบบนี้มาขายมีหลายท่านครับนำเหรียญแบบนี้มาขายนี่คือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้เอามาขายผมได้อันละหมื่นใครมีแบบนี้ครับเอามาขายผมได้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทแต่ต้องเป็นไปตามแบบที่ผมบอกนะครับพี่ๆจ๋าใครมีเหรียญครุฑดูเถอะใครมีเหรียญครุฑดูเถอะบางเหรียญมันเป็นแบบนี้จริงๆและบางเหรียญมันสามารถ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับหนึ่งบาทตราครุฑเหรียญละหมื่นหนึ่งบาทตราครุฑเหรียญละหมื่นเฉลยครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดแบบปั๊มด้านเดียวครับแบบปั๊มด้านเดียวดูนะถึงแม้เหรียญสภาพจะเก่าแบบนี้นะครับใครมีเหรียญครุฑเอามาขายผมบอกก่อนเหรียญแบบนี้มีปลอมนะครับบอกก่อนนะฮะเหรียญแบบนี้มีปลอมเยอะแยะมากมายนะครับพลิกกลับมาที่ด้านหลังครับถ้าของทุกท่านเป็นแบบว่างเปล่าแบบนี้ดูที่ขอบเหรียญครับขอบเหรียญจะต้องตั้งแบบนี้นะขอบเหรียญนะครับโดยทุโดยรอบเหรียญเนี่ยจะต้องตั้งและจุดที่สามครับนี่จุดนี้คือนี่พื้นผิวครับพื้นผิวของเหรียญเหรียญนี้จะไม่มีร่องรอยการเจียและร่องรอยการขัดเช็ดถูโดยเด็ดขาดย้ำนะครับเหรียญรุ่นนี้ที่เป็นแบบด้านเดียวนี่ด้านหลังที่เป็นลักษณะว่างเปล่าจะไม่มีร่องรอยการเช็ดการถูการล้างโดยเด็ดขาดเพราะเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑแบบนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญธรรมดาเนี่ยสภาพสวยเนี่ยอันนึงประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้แล้วเป็นแบบด้านเดียวครับแล้วเป็นแบบด้านเดียวแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญครับฟังให้ดีครับหนึ่งเหรียญเนี่ยผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับหนึ่งเหรียญผมรับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทครับ capture ครับ capture ครับใคร capture นี่เดี๋ยวผมวางแบบนี้ใคร capture แล้วกดเก้าให้ผมหน่อยครับใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญบาทครุฑอันละหมื่นเหรียญบาทครุฑอันละ หนึ่งหมื่น บาทครับมาใครมีเอามาขายผมได้ใครมีแบบที่ผมตามหาเอามาขายผมได้ครับหนึ่งบาทครุฑอันละหมื่นครับเนี่ยพี่พิชิตบอกว่าโค้ชพี่แบงค์หายไปนานเลยไม่ได้หายไปนานครับมาพบทุกเช้าแต่ Facebook มันไม่แจ้งเตือนพี่พิชิตเองครับมาครับยังไงฝากพี่ๆทุกท่านนะฮะกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับก็จะได้มาพบกันทุกเช้านะครับในรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้านะครับมาขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับรายการต่อไปครับนี่คือเหรียญเงินครับนี่คือเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่หกช้างสามเสียนเป็นเหรียญที่หายากที่สุดของเหรียญรหกครับ เหรียญช้างสามเสียนเป็นเหรียญหายากที่สุดของเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่หกครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ดูครับดูและก็ต้องดูครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ดูเลยนะเหรียญรุ่นนี้มีราคาอันละสวยๆผมรับซื้ออันละหมื่นนะครับสวยๆรับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับดูครับดูที่ตรงนี้ฮะใครมีเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่หกดูให้เป็นปีสองสี่หกหนึ่งเพราะปีสองสี่หกหนึ่งเป็นปีที่หายากที่สุดของเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่หกครับมาครับมาครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่หกรุ่นนี้มีราคาต้องเป็นปีสองสี่หกหนึ่งเท่านั้นรบกวนพิมพ์เลขหกหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ มาเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะรบกวนพิมพ์เลขหกหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาอยู่ต่างจังหวัดอยากขายทำไง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาหากของของท่านที่ส่งมามีราคาผมจะรีบตอบกลับนะครับมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับมาครับมาครับไม่ได้หายไปไหนหรอกแค่ไลฟ์สดทุกวันแต่เวลาทักแชทไม่เคยตอบอ่าพี่ๆฟังครับมีคนบอกว่าอ่ะมาชี้แจงแถลงไขก่อนมีคนบอกว่าไม่ได้หายไปไหนหรอกหรอกครับทัก ไลฟ์สดทุกวันแต่เวลาทักแชทไปไม่เคยตอบฟังดีๆนะที่ผมไม่ตอบเพราะว่าอะไรครับที่ผมไม่ตอบเพราะว่าของพี่ๆที่ส่งมาไม่มีราคาผมจะตอบกลับเฉพาะของที่มีราคาเท่านั้นที่ผมอยากจะซื้อเท่านั้นของที่ผมไม่อยากจะซื้อขออนุญาตไม่ตอบนะครับใครที่รับกติกาข้อนี้ได้ค่อยส่งรูปมานะถ้ารับไม่ได้นะครับรบกวนครับไม่ต้องส่งมานะฮะเพราะลายมันเยอะมากนะครับลายมันเยอะมากจริงๆครับทุกท่านครับไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกลวงเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะสักครู่นะขอเวลาสิบวินาทีครับเดี๋ยวเปิดให้พี่ท่านนี้ดูเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยอะไรวะลายมันจะเยอะแยะขนาดนั้นเลยเหรอมาครับมาครับมาครับนี่พี่อะไรเนี่ยข้าวสวยเด็กบ้านกระบ้านเด็กกระบุรีครับพี่จ๋าดูดูนะครับพี่คนนี้ครับนี่ฮะดูครับนี่พี่จ๋าดูอันนี้ก็พอ นี่อ่ะพี่ดูไลฟ์พี่ดูไลน์ของผมพี่ดูไลน์ของผมเนี่ยเวลามันมามันจะมาทีแล้วแบบเนี้ยเนี่ยอ่ะพี่พี่ดูนะครับเก้าโมงสามสิบสอง เก้าโมงสามสิบสองเนี่ยมาเรียงเรียงแบบนี้เนี่ยเก้าโมงสามสิบเอ็ดเนี่ยนาทีหนึ่งมีกี่คนพี่ดูผมหน่อยพี่พี่ดูผมหน่อยอ่านาทีหนึ่งมีกี่คนครับนาทีหนึ่งมีกี่คนเนี่ยเลื่อนขึ้นไปตั้งเยอะเนี่ยแค่ผ่านไปห้านาทีผมต้องตอบถึงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนผ่านไปห้านาทีผมต้องตอบถึง ห้าสิบหกสิบ คนพี่จ๋าจะเอาเวลาไหนมาตอบถ้าต้องตอบทุกคำถามฟังให้ดีครับจะเอาเวลาไหนมาตอบพี่ๆถ้าผมต้องตอบพี่ๆทุกคำถามครับอ่ะพี่ๆดูเอาเนี่ยเนี่ยเอาเอาเนี่ยอ่ะเอาเวลานี้นะครับเวลานี้เก้าโมงสามสิบสามนะนี่เก้าโมงสามสิบสองนะครับนี่เพิ่งส่งมานะนี่พี่ลองเลื่อนไปห้านาทีนี่นะเก้าโมงยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วพี่ลองดูนะกว่าจะถึงเก้าโมงยี่สิบเจ็ดผมต้องผ่านไปกี่อัน เอาแค่ห้านาทีพอเอาแค่ห้านาทีพอครับดูครับผมต้องผ่านไปถึงกี่คนเก้าโมงยี่สิบเจ็ดเนี่ยผมผ่านมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับผ่านมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะพี่จ๋าเห็นใจกันหน่อยครับผมตอบทุกลายไม่ไหวจริงๆผมตอบพี่ๆทุกลายไม่ไหวจริงๆครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วกันนะกราบขออภัยพี่ๆมาก่อนเลยนะครับกราบขออภัยพี่ๆมาก่อนเลยใครที่ส่งไลน์มาแล้วแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบผมขอกราบขอประทานอภัยครับผมขอกราบขอประทานอภัยครับมาครับขออภัยพี่ๆทุกท่านครับที่ต้องชี้แจงหน่อยฮะที่ต้องชี้แจงหน่อยครับมาครับอันดับต่อไปครับ นี่คือสุดยอดเหรียญเงินครับนี่คือสุดยอดเหรียญเงินนี่คือเหรียญเงินหกร้อยบาทขัดเงาเป็นเหรียญที่หาโคตรยากบอกเลยนะครับเป็นเหรียญที่หาโคตรยากประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ สามแสน บาทใครมีเหรียญหกร้อยบาทแล้วเป็นวาระนี้แบบขัดเงาครับสภาพสวยเอามาขายผมได้สภาพสวยเอามาขายผมได้ครับเหรียญเงินหกร้อยบาทผมขายผมรับซื้อในราคา สามแสน ฟังให้ดีครับไม่ได้มาปั่นราคาเพียงแค่อยากจะบอกว่าไอ้เหรียญแบบเนี้ยมันขายได้นะอันหนึ่งสามสี่แสนนะเหรียญหนึ่งสามแสนบาทใครมีแบบนี้นะครับแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะครับเหรียญที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นเหรียญที่หายากนะเพราะเหรียญหาง่ายก็จะไม่หยิบมาให้ทุกท่านได้ดูแน่นอนครับดูนะครับเหรียญวาระนี้คือเหรียญขัดเงาครับสมเด็จเจ้าฟ้า ลูก เดี๋ยวก่อนนะครับ สมเด็จเจ้าฟ้าพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีครับ นี่คือด้านหน้าพอพลิกกลับมาด้านหลังครับพลิกกลับมาด้านหลังครับ นี่จะเขียนเนี่ยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัย ยี่สิบสี่ ตุลาคมปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หน้าเหรียญเขียนหกร้อยบาท หน้าเหรียญเขียนหกร้อยบาทแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยครับ ผมยินดีรับซื้อในราคา สามแสน บาทครับ ในราคาเหรียญละ สามแสน บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ของแบบนี้มีมูลค่านะพี่ๆ ของแบบนี้มีมูลค่านะครับ ใครเจอแบบนี้อย่านำไปทิ้งโดยเด็ดขาด อย่านำไปขายทิ้งในราคาถูกๆโดยเด็ดขาด ธรรมดารับซื้ออันละ สองหมื่น ขัดเงารับซื้ออันละ สามแสน บาทครับ capture ครับ capture ครับ ใคร capture แล้วกดห้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ มาสวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ มีมาแปลกๆ มีของหายากมาให้ทุกท่านได้ดูบ่อยๆนะ มีของแปลกๆ มีของหายากมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ใคร capture แล้วกดห้ากดหัวใจมาครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญสิบ อันนี้เป็นเหรียญหกร้อยครับ วาระเดียวกันเหรียญสิบแบบนี้รับซื้ออันละหมื่นห้าแบบนี้รับซื้ออันละสามแสนนี่ครับ วาระนี้หายากทั้งหมดนะ วาระนี้หายากทั้งหมดนะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้แล้วเป็นเหรียญเจ้าฟ้านักวิจัยนะครับ ดูให้ดี ดูให้ดีนะครับ ใครที่รู้แล้วครับ เหรียญที่มีราคาอันละสามสี่แสนบาท เป็นเหรียญอะไร รบกวนกดห้ากดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ รบกวนกดห้ากดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับ มาครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ นี่ฮะ มาครับ พี่สมหวังอินทรสุวรรณบอกว่าของคุณไม่ตรงกับตามที่เขาต้องการดูเฉยๆ ถ้าตรงเขาจะตอบคุณทันที แล้วพยายามดูให้จบคุณจะรู้ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณพี่สมหวังครับ นี่คือเหรียญเงินหกร้อยบาทครับ อันละสามแสน อันละสามแสนบาทครับ ไปครับ ขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปครับ ฝากอีกหนึ่งเรื่องฮะ ฝากอีกหนึ่งเรื่องครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ ทอนมาจากรถเมล์ มอไซค์วิน เซเว่น โลตัส อะไรพวกนี้ แต่บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยครับ บางเหรียญมันขายได้ บางเหรียญมันสามารถขายได้ อย่างเช่นเหรียญสลึงสองเหรียญนี้ครับ ผมรับซื้อเหรียญละ สี่พัน ผมรับซื้อเหรียญสลึงสองเหรียญนี้เหรียญละ สี่พัน บาทครับ ดูนะครับ ใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ นี่นี่นี่อีกด้านนึงจะเป็นแบบนี้ครับ ใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รุ่นนี้ สังเกตให้ดี สังเกตให้ดีครับ เพราะบางเหรียญจะขายได้เหรียญละ สี่พัน บางเหรียญครับจะขายได้เหรียญละ สี่พัน มาเรามาดูกันครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้า ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และปี สี่สิบสี่ ดูให้ดีนะครับ เหรียญรุ่นนี้ขายได้แค่สองปีเท่านั้น คือปีนี้เท่านั้นนะครับ ปี สี่สิบสอง และปี สี่สิบสี่ นะฮะ ปีอื่นยังไม่มีราคานะครับ เตรียม capture ครับ เตรียม capture ครับ มา นี่นี่นี่เอาทีละอันนะ ทุกท่านจะได้ไม่งงนะครับ capture ครับ ใคร capture แล้วพิมพ์ สี่สอง แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ ใคร capture แล้วพิมพ์เลข สี่สอง แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย มาจ้า มาจ้า สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มากดใคร capture แล้วพิมพ์ สี่สอง แล้วกดไลค์รัวๆมาครับ นี่เหรียญยี่สิบห้าตังค์อันละ สี่พัน เหรียญสลึงอันละ สี่พัน ครับ พิมพ์เลข สี่สอง มาครับ แล้วกดไลค์รัวๆมาครับ มาเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับขอบพระคุณครับนี่อันดับต่อไปครับนี่ capture ครับ capture ครับอันนี้เป็นปีสี่สี่ฮะอันนี้เป็นปีสี่สี่ครับ capture ครับใคร capture เหรียญนี้แล้วพิมพ์เลขสี่สี่และกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับมาครับมาครับพี่อีทบุญทินบอกว่าวันนี้มาช้าไปหน่อยครับผมมาครับยังมาช้าแต่ยังมาทันครับพี่อีทบุญทินครับมาครับเข้าโรงเรียนจ้าใครที่ capture เหรียญนี้ครับพิมพ์เลขสี่สี่แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับมาครับพิมพ์เลขสี่สี่แล้วกดหัวใจรัวๆมาพี่ชาญชายชาญวาลีบอกว่ามีจริงครับแต่ของผมไม่มีเองเปิดใจครับเพียงแค่ทุกท่านเปิดใจฮะไม่ได้ต้องการเปิดอะไรเลยเปิดใจครับเฮ้ยว่าเฮ้ยไอแบบเนี้ยที่ไอแบงค์มันบอกเนี่ยมันมีจริงนะแล้วมันขายได้จริงนะใครมีของพวกนี้เนี่ยนำมาขายผมได้นำมาขายผมได้นะครับผมยินดีรับซื้อนะบอกทุกท่านนะครับใคร capture แล้วพิมพ์สี่สี่แล้วกดไลค์รัวๆมาครับ capture ครับพิมพ์เลขสี่สี่แล้วกดไลค์รัวๆมาครับนี่วันนี้ผมมีพระเครื่องมาให้ดูมีพระเครื่องมาให้ดูครับใครมีพระเครื่องแบบนี้นะผมรับเช่านะครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทิมครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทิมอิสาลิโกครับอันนี้ออกวัดแม่น้ำคูนะอันนี้ออกวัดแม่น้ำคูเก่านะครับใครมีแบบนี้รับเช่านะสวยๆเหรียญละเป็นหมื่นนะครับนี่แล้วก็อันนี้ครับอันนี้คือพระรูปหล่อเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือเล็กอันนี้เป็นพิมพ์วอจุดครับอันนี้เป็นพิมพ์วอจุดครับใครมีหลวงปู่ทวดแบบนี้รับซื้อนะสวยๆองค์หนึ่งหลายหมื่นนะครับสวยๆองค์หนึ่งหลายหมื่นบาทนะครับอันนี้เป็นพระของคุณแม่บุญเรือนครับอันนี้เป็นพระเนื้อดินของคุณแม่บุญเรือนวัดอาวุธฮะใครมีแบบนี้นะผมรับเช่าเลยใครมีแบบนี้นะครับผมรับเช่าเลยนะครับพระเก่าพระใหม่นะครับยินดีรับเช่านะครับใครมีนะ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้ครับสามองค์เดี๋ยวให้ดูอีกครับเดี๋ยวมีให้ดูอีกอันนี้เป็นเหรียญจตุคามรามเทพครับ อันนี้เป็นเหรียญจตุคามรามเทพใครมีแบบนี้นะจตุคามบางรุ่นผมยังรับเช่าอยู่นะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนำพระเครื่องของท่านนะครับเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่คือพระหลวงพ่อโสธรครับนี่คือพระของหลวงพ่อโสธรครับอันนี้เป็นปีเก้าเจ็ดนี่ขวามือเป็นปีเก้าเจ็ดซ้ายมือเป็นกรมตำรวจครับแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะ <coughs> พระเลี่ยมทองนะครับบอกเลยนะครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนะนี่อย่างเงี้ยองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะครับไม่เกี่ยวกับกรอบนะครับใครมีนะครับพระเก่าพระใหม่พระเหรียญครับอันนี้เป็นพระเหรียญนะพระเหรียญแบบนี้ก็องค์หนึ่งหลายหมื่นครับองค์หนึ่งเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นครับแล้วแต่สภาพนะฮะใครมีของพวกนี้นะครับอย่านำไปขายอย่านำไปแจกแบบโดยที่ทุกท่านไม่รู้คุณค่าโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะทำให้ของพวกนี้เสียราคาครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่รับเช่าพระครับอันนี้เป็นพระคำหมากครับพระคำหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับเวลามาทีจะมาทีละเยอะๆแบบนี้เลยเวลามาทีจะมาทีละเยอะๆแบบนี้เลยครับอันนี้เป็นเม็ดแตงครับอันนี้เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้สองเม็ดนี้เพิ่งเช่ามาเมื่อคืน สองเม็ดนี้เพิ่งเช่ามาเมื่อคืนครับสองเม็ดนี้เช่ามาเกือบสามหมื่นนะใครมีนะครับพระเครื่องนะครับอันนี้เป็นของหลวงปู่โตครับอันนี้เป็นของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีฮะใครมีพระเครื่องพวกนี้นะครับมีแล้วอยากจะขายนี่พี่ๆดูเอาพี่ๆดูเอาเองครับนี่เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับพี่ๆดูเอาเองแบบนี้มีราคาแบบนี้มีราคาขายได้ครับใครที่มีพระอยู่กับบ้านนะครับมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี มาครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับนี่หลวงพ่อโสธรถ้าเป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ผมรับเช่านะ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทใครมีเอามาแบ่งใครมีเอามาแบ่งผมได้ครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่จ้ะตามแผนที่ตามหน้าจอมาได้เลยจ้ะ อ่า ท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วก็คนละไลค์คนละแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันมาเรามาดูนี่กันเรามาดูแบงค์ร้อยกันครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับ นี่ใครมีแบงค์ร้อยบาทรุ่นนี้ใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้ต้องดูครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่นางบิวตี้เพิ่งมาครับสวัสดีครับมาโรงเรียนเข้าแล้วจ้ะ โรงเรียนเข้าแล้วจ้ามาครับฝ่ายหนึ่งอย่างครับนี่บ้านใดครับมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้ครับมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้เหรียญนายพลหยวนซื้อขายหรือเหรียญไม้เท้าแบบนี้นะครับบอกทุกท่านเลยบอกทุกท่านเลยนะครับผมยินดีรับซื้อครับในราคาเหรียญหนึ่งสี่พันถึงเหรียญละสามแสนครับใครมีเหรียญจีนเหรียญต่างประเทศแบบนี้เอามาขายผมใครมีเหรียญจีนเหรียญนี้เหรียญต่างประเทศแบบนี้เอามาขายผมครับผมยินดีรับซื้อไม่อั้น ผมยินดีรับซื้อไม่อั้นครับสวัสดีครับพี่เบิร์ดเห็นข้อความครับเห็นข้อความพี่เบิร์ดครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาครับมาครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบห้าครับเป็นธนบัตรแบบที่เพื่อนๆพี่ๆใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันแต่บางใบครับบอกพี่ๆเลยบางใบมันมีแบบนี้ด้วย บางใบมันมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่เป็นแบบนี้ด้วยครับนี่พี่ๆดูนะบางใบจะเป็นแบบนี้ครับมาครับมาครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าดูนะหลังเหมือนกันเลยหลังเหมือนกันเลยครับเป็นธนบัตรที่แท้เหมือนกันดูนะมีลายน้ำเหมือนกันนะครับมีลายน้ำเหมือนกันมีตัวเลขครบทุกประการแต่ธนบัตรใบนี้ครับมีความเป็นพิเศษมีความเป็นพิเศษพิเศษยังไงอ่ะพอผมพลิกกลับมาเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องบอกเลยว่ามันพิเศษยังไงครับ นี่เห็นไหมธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบนี้พิมพ์ไม่ครบพิมพ์ไม่ครบครับพิมพ์สีไม่ครบไม่ได้ลืมพิมพ์ลืมพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบรมฉาทิสลักษณ์ของในหลวงครับเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมลักษณะการพิมพ์ครับพิมพ์สีไม่ครบพิมพ์สีไม่ครบดูนะเดี๋ยวจะหาว่าเอาไปลบนู่นลบนี่อีกเห็นไหมนี่ไม่มีร่องรอยการเช็ดการถูการขูดการขีดโดยเด็ดขาดไม่มีร่องรอยการถูการขูดการขีดโดยเด็ดขาดครับใครมีพบเจอธนบัตรแบบนี้นะห้ามนำไปใช้โดยเด็ดขาดครับฟังให้ดีฟังให้ดีครับใครพบเจอธนบัตรแบบนี้ห้ามนำไปใช้โดยเด็ดขาดเพราะ จะทำให้ทุกท่านพลาด จะพลาดยังไงครับ จากธนบัตรหนึ่งร้อยบาทเนี่ยบางท่านนะครับนำธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบนี้ เวลาจะใช้เนี่ยถ้าเห็นมันผิดปกติแบบนี้ทำยังไงครับทำยังไงครับ พับหลังสิพับแบบนี้สิแล้วเอาไปใช้เพราะกลัวจะใช้ไม่ได้ เงินหนึ่งร้อยบาทณเวลานี้โคตรมีค่าเลยครับ เงินหนึ่งร้อยบาทณเวลานี้บอกทุกท่านเลยนะครับ โคตรมีค่าเลยเนี่ยถ้าเจอมาแบบนี้จะทำไง พับแบบนี้สิครับ แล้วก็เอาไปใช้จริงไหมครับ จริงไหมฮะ พับแบบนี้แล้วนำไปใช้เพื่อไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าเห็นว่าเฮ้ยด้านหน้ามันไม่มีในหลวงนะ มันเก๋หรือเปล่าแต่ครับ บอกเพื่อนๆพี่ๆเลย บอกเพื่อนๆพี่ๆนะ ตรงนี้เลยเป็นวิธีที่ผิดครับ เพราะธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบนี้ครับ ใครพบเจอโคตรโชคดีเลยนะ ตอนนี้นะครับ ตั้งแต่มีผมทำคลิปออกไปนะ ใครพบเจอแบบนี้ถือว่าโชคดีครับ ใครพบเจอแบบนี้ถือว่าโชคดีนะครับ สามารถนำมาขายได้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทครับ ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ หนึ่งร้อย บาท แค่ไม่ได้ปั๊มแบบนี้ แค่พิมพ์ผิดแบบนี้ เอามาขายได้ หนึ่งร้อย บาท ผมรู้ครับ ถึงแม้จะเป็นธนบัตรที่หายากบางท่านบอกว่า โอ้ยใช้มาทั้งชีวิตยังไม่เคยเจอเลย ถ้าเนี่ยถ้าถ้าพบบ่อยๆ มันจะใบละหมื่นไหมครับ ท่านคิดเล่นๆแค่นี้เอง ถ้าพบบ่อยๆ มันจะใบละ หนึ่งหมื่น บาทไหมครับ ไม่ใช่แน่นอนครับ ใครมีนะครับ ธนบัตรพวกนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเก่า ธนบัตรตัวอย่าง ธนบัตรเลขสวยนะครับ ธนบัตรเป็นแหนบนี่ มีคนบอกนี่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 อ่ะพี่ๆดูเอา พี่ๆดูเอาครับ ถ้าผมไม่มาทำคลิปก็จะเจอแบบเนี้ย เนี่ยมีแลกคืนธนาคารไปแล้ว ขอบขอบพระคุณพี่พีรพลครับ ขอบพระคุณพี่พีรพลครับ นี่นำไปแลกคืนธนาคารได้ร้อยเดียวนะนำไปแลกคืนธนาคารได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดใครพบเจอแบบนี้แล้วนำมาขายผม ผมรับซื้อนะครับหนึ่งใบ หนึ่งหมื่น บาทครับ capture ครับ capture ครับ capture ครับ ใคร capture แล้วกดเก้ากดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ มาครับพี่อีทบุญดินบอกว่าจริงด้วยใช้ไปแล้วนี่แหละครับ นี่แหละครับ ผมถึงต้องมาชี้แจงให้พี่ๆดูว่าเฮ้ยไอแบบนี้มันมีจริงนะ แล้วมันสามารถขายได้จริงนะครับ สวัสดีทั้งพี่ๆทั้ง หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาใครเข้ามาแล้วคนละไลค์นะ คนละไลค์คนละแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ มาครับมาครับนี่ฮะหนึ่งร้อยบาทแบบนี้แลก หนึ่งหมื่น บาทครับ ก่อนจะใช้ก่อนจะหยิบใช้ดูให้ดีนะฮะ ใครที่ capture แล้ว capture เก็บไว้ดูนะครับ กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ สวัสดีพี่สมปองครับ มาครับมาครับหนึ่งร้อยบาทแลก หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยบาทแลก หนึ่งหมื่น บาทครับ capture ครับครับใคร capture แล้วกดเก้ามาครับ กดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่แบบนี้หายากและขายได้จริงครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ กับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลเก้าที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีแบบนี้นะ อย่าพึ่งรีบหยิบไปใช้โดยเด็ดขาด เพราะบางใบนะ ใบละหมื่นนะพลิกดูก่อนครับ มันผิดปกติไม่ว่าเลขอยู่ครบอะไรอยู่ครบไหม ก่อนจะหยิบใช้ดูนิดนึงครับ อาจจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินถึงร้อยเท่าได้ ใครมีแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับ เหรียญเก่านะครับ เครื่องเงิน เครื่องกระเบื้อง เครื่องลายครามนะครับ พระเครื่องพระบูชา มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ แล้วลองส่งรูปเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมา มีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของที่เพื่อนๆส่งมายังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดไลน์ของท่านดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับไลน์ที่ส่งเข้าเครื่องมาเนี่ยมันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ